กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Demon Slayer กับผม NT Channel กันในเซิร์ฟจีนนั่นเองนะครับผมต้องบอกว่าเป็นเซิร์ฟจีนนะฮะแต่เพื่อนๆลองสังเกตดีๆนะครับผมณตอนนี้นะครับผมทางเกมของเขาเนี่ยได้มีภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะก็บอกได้เลยว่าทำให้เราเนี่ยเล่นอะไรต่างๆได้สะดวกสบายมากขึ้นมากๆเลยละกันนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปเริ่มอะไรนะครับเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆนะครับผมไปโหลดกันก่อนดีกว่าว่าณตอนนี้เนี่ยโหลดยังไงละกันนะครับผมไปรับชมกันเลยพอเพื่อนๆกดเข้ามาในแอปพลิเคชันแอป เอ็กซ์ เจ็ด Game นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถ search ได้เลยละกันนะครับผมสำหรับชื่อเกมนะฮะก็คือ Demon Slayer นั่นเองเนี่ยผมก็ตามตัวของมันเลยละกันนะครับก็จะเจอกับเกมนี้แล้วนั่นเองนะครับเห็นไหมครับก็จะมีบอกเวลาเซิร์ฟด้วยนะผมว่าจะเปิดเซิร์ฟตอนกี่โมงละกันนะครับผมแค่นี้นะผมแล้วก็สามารถกดติดตั้งได้เลยละกันนะครับเห็นไหมสะดวกรวดเร็วด้วยละกันเนาะรวมถึงการสมัครในตัวเกมนะผมก็ไม่ยากเลยนะผมใช้เพียงแค่อีเมลของเราก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แล้วนั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับผมการโหลดแล้วก็การสมัครนะครับก็ไม่ยากเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับผมสมัยก่อนต้องไปหาบัตรประชาชนจีนตามวงตามเว็บนะครับผมแต่ตอนนี้ไม่จำเป็นแล้วนะครับเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยแค่ใช้อีเมลก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆโหลดมาแล้วนะครับผมวิธีการเปลี่ยนภาษานะครับผมมันก็ง่ายมากๆเลยละกันนะครับผมเพื่อนๆเราต้องดูตรงนี้นะแอปพลิเคชันแอป เอ็กซ์ เจ็ด Game ตรงนี้นะครับผมและเรากดเข้าไปนะฮะอารมณ์ของมันก็คล้ายๆกับของผมเลยละกันนะครับผมมันก็จะเป็นของคำว่าการแปลนะครับผมแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ translation เนาะพอเรากดเข้าไปปั๊บนะครับผมมันจะให้เขียนเลยละกันนะผมว่าแปลเป็นภาษาอะไรนะครับซึ่งอันนี้เพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วผมเคยมาแนะนำอยู่นะครับผมณตอนหนึ่งละกันนะครับผมในคลิปก่อนของดาบพิฆาตอสูรเนาะว่าเราสามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ละกันนะครับแต่ณตอนนี้เนี่ยมีฟังก์ชันใหม่เข้ามานะผมเป็น patch การแปลของทางเกมเลยทุกคนคืออาจจะมีไม่ทุกเกมนะครับผมแต่มีหลายเกมแล้วนะตอนนี้ของแอปพลิเคชันแอป เอ็กซ์ เจ็ด Game นะที่มันจะแปลเป็นภาษาไทยให้กับเราอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับผมแต่ต้องขออนุญาตบอกไว้ก่อนนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยยังไม่ครบแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับผมสำหรับภาษาเกมนะครับมันอาจจะเป็นภาษาไทยสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทางเกมเขาบอกว่าเดี๋ยวก็จะพัฒนามาเรื่อยๆนะผมก็อาจจะเป็นภาษาไทยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในไม่นานมานี้แน่นอนละกันนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกให้เลยว่ามันทำให้เราเนี่ยศึกษาระบบอะไรต่างๆอ่านอะไรต่างๆเนี่ยได้ง่ายขึ้นมากๆเลยละกันนะครับผมสำหรับในการที่เปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยได้เองนะฮะอย่างเช่นเนี่ยผมเราสามารถมาดู quest ได้ด้วยนะผมว่า quest เนี่ยมันให้ทำอะไรนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องมานั่งกดมั่วๆแล้วรวมถึงตัวละครบางตัวละครเนี่ยเราสามารถอ่าน skill ได้เลยละกันนะครับผมเห็นไหมมันก็จะมีบอกหมดเลยละกันนะครับว่า ทำอะไรได้บ้าง มี buff อะไรช่วยให้กับตัวมันเอง แล้วก็มี debuff อะไรแจกให้กับฝ่ายตรงข้ามละกันนะครับผม ตรงนี้นี่คือบอกให้เลยว่า very good มากๆครับ แต่ถ้ามันอาจจะแปลไม่ตรงตัวอย่างเช่นอาคาสะมันอาจจะเป็นอิโอสะนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ เพราะว่าไอแอปเนี้ยมันเป็นการแปลจากภาษาจีนเป็นภาษาไทยนะครับผม มันแอบมันอาจจะแปลแบบว่าเป็นตรงตัวไปหน่อยละกันนะครับผมทำให้อาจจะเพี้ยนไปนิดนึงละกันเนาะ แต่ในอนาคตเนี่ยผมน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแหละนะครับผม ซึ่งถ้าเพื่อนๆโหลดเวอร์ชันนี้มาเล่นนะครับผม เพื่อนๆก็จะได้รับเกี่ยวกับตัวละครอาคาสะ แล้วก็ตัวละครเคียวจูโร่ไปฟรีๆเลยนั่นเองนะครับ ทั้งตัวแทงที่ดีที่สุดในเกม รวมถึงตัวละคร damage ที่ดีที่สุดในเกมเลยนั่นเองนะจ๊ะ และเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ผมก็ไม่ได้เล่นนานมากๆแล้วนะครับผม ถ้าพูดตามตรงเลยละกันนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตมาส่องกันหน่อยละกันว่า ยู อาร์ เนี่ยมีตัวละครอะไรเข้ามาบ้างละกันนะครับ เริ่มจากเคียวจูโร่ครับผม อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าเนี่ยคือร่างอะไรนะ เออ เพราะว่าส่วนตัวจากที่ดูอนิเมะแล้วก็อ่านมังงะไม่เคยเจอร่างนี้นะครับผม <laughs> มันคือตัวอะไรวะเนี่ย ใช่เคียวจูโร่ใช่ไหมอ่ะ มันใช่แหละทุกคนนะ แต่จะบอกว่าเป็นเคียวจูโร่ร่างอสูรก็คงไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะ เออ นี่ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผม หรือว่าเป็นช่วงสุดท้ายของย่านเริงลมไหม ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผม เพราะว่าหน้าไม่ได้เป็นอย่างนี้เนาะ โอเคครับ แล้วก็มีโดมะนะครับผม ร่างใหม่มาแล้วนะครับผม แค่เปลี่ยนผ้าคลุมเพิ่มเข้ามาเฉยๆแล้วกันนะครับผม โมเดลไม่ค่อยสวยนะสำหรับผมนะครับ โมเดลอาจจะดูเล็กไปหน่อย แล้วก็ตัวละคร โอ้โห ป้าครับผม มาป้ามาพร้อมกับนี่ครับผมลูกศิษย์ของเขานะฮะ แต่ตอนแรกนี่คือแบบมันชอบทำเหมือนคู่รักกันมากเลยนะครับผม แต่ไม่ใช่คู่รักนะ เออ อันนี้ก็จะเป็นมาเป็นแบบแนวแบบว่าคู่รักละกันแต่ไม่ใช่คู่รัก และก็จะมีตัวละครนี่ด้วยผมที่ผมมายังไม่ทันนะครับผมก็เป็นตัวละครซานิมิใช่ไหมเออไม่ได้ดูนานและลืมไปแล้วนะครับ ออร่าถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมด้านหลังนะฮะนี่ถือว่าสวยอยู่นะ แต่ยังไม่ดู skill อะไรต่างๆเลยว่ะ โอเคครับซานิมิก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ละกันนะครับ แล้วก็จะมีนี่ด้วยครับผมชิโนบุอันนี้โอ้โหโมเดลมันเล็กจังเลยอะโมเดลตัวเล็กไปหน่อยนะชิโนบุนะครับผมแล้วก็จะมีกิยูด้วยนะครับผมร่างนี้ผมมาทันอยู่นะฮะอันนี้มาทันอยู่มาในช่วงเลิกเล่นพอดีละกันนะครับซึ่งตัวละครล่าสุดที่มาให้นะครับผมก็จะเป็นตัวละครสำหรับนี่เลยนะครับผม เจ้านินจาของเราละกันนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตมาดูส่อง skill หน่อยดีกว่าว่ามันจะสวยแค่ไหนวะสำหรับทางเกมที่พัฒนามาขนาดนี้แล้วนะฮะเริ่มมาเป็นที่เรียบร้อยผมเริ่มจากการโจมตี skill หนึ่งกันก่อนละกันนะครับเป็นการสับไปประมาณนี้ครับผมแล้วก็เป็นการเบิ้ลได้ด้วยนะครับเฮ้ยอันนี้คือเฟี้ยวอยู่นะครับผมมาถึงก็เบิ้ลเลยนะครับผมโดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่ง buff อะไรเลยละกันนะฮะสำหรับตรงนี้นะครับ ว้าวเฟี้ยวอยู่เดี๋ยวเรามาดู ultimate ดีกว่าว่าจะแรงแค่ไหนแล้วก็จะที่แค่ไหนมาเดี๋ยวเราโจมตีกันมาก่อนนะครับผมไม่มีอะไรมากมายนะครับผมแล้วก็ปล่อย skill มากันก่อนนะผมดาคินะครับตบตบตบไปแปดหมื่นเจ็ดนะครับแล้วก็สับมาก่อนนะผมชิโนบุนะผมมาชิโนบุอีกหนึ่งตัวครับมาแล้วครับผมสำหรับตัวละครของเราเป็นการปล่อย damage ประมาณนี้เลยนี่โอ้โห ดูแบบทำไมมันต้องทำภาพเบลอด้วยวะ มันต้องมันอาจจะไม่สวยอะคือผมไม่ชอบนะฮะ ใครชอบแต่ผมไม่ชอบนะ แล้วก็ดูเหมือนเลือดตัวเองจะหมดแล้วครับผม ทำไมวะเนี่ย เหมือนจะหักเลือดตัวเองออกไปนะครับผม แล้วก็มาทำ damage นะฮะ แปลกๆนะครับ แล้วก็ตายเลยเปล่า โอ้ยเป็นการอมตะนิดนึงด้วยนะครับผม แล้วก็เด้งเลือดกลับมานะฮะ น่าจะเป็นพวกแบบว่าตายยากๆแมลงสาบแมนอีกแล้วนะครับผมสำหรับตัวละครนี้เนาะ มาอีกแล้วผม feel แมลงสาบแมนนะครับผม โอเค นี่ครับผมมันก็จะมีบอกมาเลยละกันนะครับพอเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยเราสามารถกดเข้ามาดูได้หมดเลยละกันนะครับผมว่าแต่ละอันเนี่ยมันทำงานอะไรบ้างละกันเนาะแต่ที่บอกไปครับมันอาจจะยังไม่อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์มากนะครับเอ้ยแล้วก็ skill หนึ่งรอบด้วยกันเอ้ยมันต้องโจมตีธรรมดาก่อนไม่ใช่เหรอเพื่อนโอ้โหมัน combo รัวๆเลยว่ะโอ้โหระ buff เต็มตัวนะครับผม buff เต็มตัวไปหมด มันเอาเรื่องจัดว่ะโอเคผมโดนตบมาหนึ่งทีแล้วโดนตบมาหนึ่งทีโอ้โหโดนตบมาหนึ่งทียังไม่ตายนะ แล้วพอถึง turn ตัวเองก็เด้งเลือดกลับมาอีกหนึ่งรอบโอ้โห ชัดแล้วครับผมชัดยิ่งกว่าชัดอีกนะฮะ แม่งแมงสาบแมนแน่นอนครับผมตัวละครตัวนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราพาไปส่อง skin อีกหนึ่งรอบแล้วกันอยากเห็นเหมือนกันว่า skin นะตอนนี้เนี่ยมีอะไรเข้ามาบ้างแล้วกันเนาะนี่เลยครับผมสำหรับ skin นะครับผมโอ้โห ไอ้นี่คือแบบคล้ายๆกับเรื่องหนึ่งอยู่นะฮะแล้วแค่เปลี่ยนหัวหรือเปล่าขนาดผิวยังไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ยแปลกๆเหมือนกันแล้วก็จะเป็นชุดโอ้นี่เท่มากเลยว่ะผมชอบชุดแบบนี้มากเลยนะเอาตรงๆนะครับผมอันนี้เป็นแฟชั่นสำหรับผมเลยนะครับผมรู้สึกว่ามันเท่มากแล้วใส่ให้กิยูนี่แบบมันเป็นตัวละครยิงๆอยู่แล้วอ่ะมันเลยเท่นะครับแล้วก็มี rockstar ด้วยนะครับผมเฮ้ยเอาเรื่องว่ะมันเปลี่ยนไม่ได้ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย <laughs> โอ้โหเฮ้ยเอาดีอันนี้ผมไม่ได้มาดูนานมากเลยนะฮะ costume มันเปลี่ยนไปเยอะจังเลยอ่ะโอ้โห เก็ตเคเอาเรื่องจัดดูดิ costume แต่ละตัว อันนี้อันนี้ทันอยู่นะครับผมโอ้โห บ้าจัดอ่ะดูดิไม่ดิกีตาร์ผมอยากดูตัวนี้ผมดูตัวนี้หน่อยกันนะฮะขอดูหน่อยกิยูเป็นยังไง ขอเล็ก speed ไปเลยแล้วกันเป็นปานนี้นะครับผมเป็นการปล่อยน้ำแข็งว่ะ what มันเป็นตัวน้ำไม่ใช่เหรอมันก็ได้อยู่นะครับผมน้ำแข็งนะฮะกับน้ำก็อาจจะได้อยู่โอเคผมพอเยือกเย็นแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ดาคีปล่อย skill มากันก่อนนะครับผมไม่มีอะไรเออกิยูร่างนี้ก็จะเป็นการเก็บชาร์จสีม่วงเหมือนกันนะฮะโอเคมาแล้ว ultimate เป็นการปล่อยดาบทะลวงไปครับผมเท่จริงนะผมบอกเลยว่ามันเท่จริงดูดิแล้วก็เป็นมังกรอะ มังกรน้ำแข็งอะทุกคน โอ้เอาเรื่องจัด แล้วก็มีติดมิดด้วย เอาเรื่องเท่อันนี้คือเท่เลย อันนี้คือชอบเลย อันนี้อ่ะอันนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับขออนุญาตดูหน่อยละกันนะครับไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับขออนุญาตส่องก่อน อันนี้ก็จะเป็นแบบคู่หูพี่น้องกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะแต่เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับผมตัวละครกิวทาโร่นี่ไม่เห็นนะครับผมมันเห็นแค่ด้านข้างนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมทางเกมมันต้องเอาเป็นตัวละครคู่มาด้วยนะฮะงงงนะครับผมแล้วมีบ่อยด้วยนะครับผมแล้วมาผม skill นี่เป็นการดูโอครับผมแล้วก็สับมานะครับผมโอ้โหแต่มันเป็นโทนดำนะผมว่าเฉยๆว่ะอันนี้ไม่ค่อยเฟี้ยวและรวมถึงนะครับผมสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับผมถ้าเพื่อนๆโหลดมาก็ได้รับไปเลยหนึ่งร้อยสุ่มนะครับรวมถึงนะครับผมก็จะมีตัวละครแจกอีกแล้วและรวมถึงนะครับผมก็จะมีตั๋วแจกอีกแล้วนะครับผมพร้อมกับ skin นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเลยผมก็จะเป็น quest ให้ทำละกันนะครับผมที่จะมีเยอะมากๆเลยละกันนะครับผมณตอนนี้เนาะเพราะว่าช่วงนี้มันก็อารมณ์เหมือนแบบว่าเกมเปิดใหม่มันก็จะมี quest ให้ทำเยอะแยะแหละนะครับผมรวมถึงนี่เลยครับจะสุ่มฟรี หนึ่งพัน ครั้งนะครับผมตามเลเวลที่มันกำหนดนะอ่าอย่างเช่นตอนนี้ถ้าผมเลเวลยี่สิบแปดผมก็สามารถเลือกได้หนึ่งแพ็คจากสามแพ็คณตรงนี้ละกันนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยละกันนะฮะเห็นไหมอันนี้เราก็สามารถเลือกได้หนึ่งอันเลยละกันนะครับผมก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยละกันนะครับผมสำหรับณตอนนี้ถ้าจะเริ่มเล่นใหม่นั่นเองนะฮะเออและรวมถึงก็เป็นภาษาไทยแล้วด้วยนะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถอ่านอะไรต่างๆได้ดีขึ้นมากๆเลยละกันนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับพามาชมนะผมเกมเก่าๆที่เพื่อนๆอาจจะคิดถึงละกันนะครับผมสำหรับอนิเมะดาบพิฆาตอสูรด้วยนั่นเองนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอวันหน้าครับคลิปวิดีโอวันนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละและเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.